ครับ สวัสดีครับ รายการธรรมะธรรมชาตินะครับ วันนี้บรรยากาศสวนข้างบ้านเป็นยังไงบ้างอาจารย์วันนะครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเมื่อวานอีกแล้วครับ เอ่อ คือวันนี้แดดหายไปเลยครับ ก็วันนี้ผมก็จะ นำพูด นำกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนมาดูผักที่มันเหลืออยู่ครับ <laughs> ดูผักอันนี้ครับที่มันเหลืออยู่ที่วันนี้ที่ผม จัดเก็บเพื่อที่จะไปทำสลัดเนาะเนี่ยครับ วันนี้ผมได้มะเขือเทศด้วยครับ วันนี้ผมได้มะเขือเทศ แล้วก็วันนี้ผมก็จะเก็บ อ่าแต่แล้วลืม วันนี้ผมจะเก็บซุกินี่ด้วยครับซุกินี่ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาดูผักก่อนนะครับ ผัก ผักสลัดอันนี้ครับคือ คือมัน มันโตขึ้นมาแล้วมันคือเหมือนกับว่าเรากินไม่ทันนะครับเรากินไม่ทันแล้ว แล้วเขาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเขาก็สูงขึ้นแล้วเขาก็จะเป็น เป็นดอกทีนี้ผมก็กังวลว่าเฮ้ย เราต้องรีบเก็บเพราะว่าถ้าถ้าปล่อยไปกว่านี้ มันก็จะขมใช่ไหมครับ มันจะขม ทีนี้ผมก็เลยตัดไปแล้วครับเมื่อกี้ต้นนี้ครับ ต้นนี้ โทษนะครับ ต้นนี้ผมตัดยอดไปแล้วครับ ผมก็เลยเก็บดูเฮ้ยว่า มันมันจะขมไหมประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมชิมดู อืม ขมนะแต่ไม่ขมมากครับเพราะฉะนั้นผมต้องรีบเก็บ <laughs> ผมต้องรีบเก็บอันนี้ไปทำสลัดครับ จริงๆผมก็นึกว่ามันจะขมแบบขมปีประมาณนี้ครับ มันก็ขมอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ขมมากก็คือไปทำสลัดได้ แสดงว่าเรา เราต้องรีบเก็บเนาะ <laughs> รีบเก็บไปทำ สลัดเพราะเพราะถ้าเราทิ้งไปมันก็จะขมประมาณนี้ครับเหมือนตัวนี้ครับ อันนี้ไงครับที่ผมทิ้งไว้ครับ คือมัน คือคืออยากจะบอกว่า มันจะสูงไปไหนแสดงว่าอันนี้คือแปลงเนี้ยไม่สามารถที่จะ คือผมน่ามันผมว่ามันน่าจะขมปีแล้วเนาะผมก็เลยจัดการกับตัวนี้ครับ จัดการเก็บนะครับวันนี้ก็ได้ ก็ได้ ไปทำสลัดประมาณนะครับแล้วผมก็ได้มะเขือเทศด้วยเนาะได้มะเขือเทศด้วยแล้วซุกินี่ครับ ซุกินี่ลูกนี้ที่เมื่อวานผมเห็นครับ เป็นซุกินี่ลูกแรกของปีนี้ครับ ที่ผมจะนำไปทำ ที่ผมจะไปนำทำนำไปทำอาหารเนาะ คือถ้าเราถ้าเราทิ้งไว้ครับ ถ้าเราทิ้งไว้เขาโตมากกว่านี้มันไม่อร่อยครับ ปีที่แล้วที่ผมมีซุกินี่ ปีที่แล้วที่ผมมีซูกินี่ยี่สิบห้าต้นครับ ผมกินไม่ทันแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันโตแบบ เขาเรียกว่าบวบฝรั่งเนาะมันโตมากแล้วมันกินแบบ มันกินไม่อร่อยครับทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจลูกนี้เป็นลูกแรกที่ผมจะ ไปทำอาหารเย็นนี้นะครับของปีนี้แล้วก็กำลังกำลัง กำลังโตครับกำลังมีออกมาอีกอันนี้ก็เป็นซูกินี่ที่ผม อ้าว เศร้าเลย อันนี้ผมว่ามันตายแน่เลยครับเนี่ยเนี่ยครับมันตาย ต้องเด็ดออกครับเนี่ยครับ มันเน่าเนาะ โอ้ยเป็นอย่างเนาะแบบนี้เนาะคือตายเนาะ ถ้าตายแล้วมันก็จะทำให้ ตัวข้างๆตายด้วยครับเนี่ยครับ ก็ต้องเก็บทิ้งไปเลยครับ เห็นไหมครับตัวข้างๆก็เริ่มเหลืองแล้วครับ แสดงว่าต้นนี้มีปัญหา <laughs> ต้นนี้เป็นมีปัญหาแต่ต้นนี้จะไม่มีปัญหาครับ ก็นำบรรยากาศข้างสวนข้างบ้านมาฝากเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับก็ อาหารเย็นนี้ก็จะเป็นสลัดครับสลัดแล้วก็ ซุกินี่อันนี้ครับ วันนี้ได้ซุกินี่ได้มะเขือเทศได้สลัด แล้วก็ต้นอะไรนะสตรอเบอรี่ผมก็ลงยังไม่หมดครับ สตรอเบอรี่ที่เตรียมที่จะลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหาที่ลงยังไม่ได้ครับเพราะว่าดินมัน คือพื้นที่เรามัน มันมีจำกัดมากเนาะวันนี้รายการธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กก็ นำบรรยากาศที่ผมเก็บผลผลิตเนาะเก็บผลผลิต ที่ปลูกไว้นะครับวันนี้ก็มีซุกินี่ ลูกแรกของปีนี้ <laughs> ก็มะเขือเทศครับก็มะเขือเทศเนี่ยกำลังกำลังเยอะครับกำลังเยอะ ก็นำบรรยากาศมาฝากเนาะสำหรับ แต่ว่าอากาศอบอ้าวครับตอนนี้อากาศอบโอเคสัญญาณมาแล้ว ก็ นำบรรยากาศมาฝากตอนนี้นะครับแล้วอาจารย์วันจะพูดเกี่ยวกับ ธรรมะอย่างไร การปลูกผักกว่าที่เราจะได้ผลได้ผลผลิตเนาะ ได้มีออกดอกออกผลเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาครับ ใช้เวลาในการ รดน้ำพรวนดินใช้ในการใช้ในการประคบประหงมตอนที่เขากำลังเป็นกล้าเล็กๆอยู่เหมือนกันครับ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับการปฏิบัติธรรม กว่าที่จะเกิดมรรคเกิดผล กว่าที่จะมีต้น คือการปลูกผักนะครับกว่าที่เราจะมี ผลออกมามีดอกมีผลออกมามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับการปฏิบัติธรรมเนี่ยกว่าจะเกิดมรรคเกิดผล เราต้องมีความเพียรครับเราต้องมีความเพียรมีความพยายาม ที่จะปฏิบัตินะครับแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยครับ แล้วเราต้องเข้าใจขั้นตอนด้วยครับ เหมือนกับเราปลูกผักเนาะเราต้องกล้าก่อน เราต้องกล้าเมล็ดให้เป็น เบี้ยเล็กๆแล้วเราก็นำมาปลูกอะไรประมาณนี้ครับมันมีขั้นมีตอนการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับ ขั้นตอนที่เราจะปฏิบัติเพื่อที่ให้เกิดมรรคเกิดผลก็คือคบสัตบุรุษ ฟังธรรมของท่านเกิดความเชื่อความศรัทธาเกิดโยนิโสนมสการโยนิโสนมสการคืออะไรคืออะไรอาจารย์วัน ก็คือวิธีการอันแยบคายที่เราจะใช้ในการพิจารณากายครับ กลอุบายเพื่อที่จะพิจารณากายแล้วเราก็จะเกิดสัมมาทิฏฐิก็คือมรรคข้อที่หนึ่งนั่นเองครับอันนี้เป็นขั้นเป็นตอนในการปฏิบัติธรรมแล้วจะเกิดมรรคเกิดผลเกิดมรรคเกิดผลในการปฏิบัติธรรมก็คือสามารถที่จะจัดการกับความทุกข์ได้ความทุกข์ที่เกิดจากกิเลสสามตัวราคะโทสะโมหะ มันจะไม่ทำให้เราทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ถ้าเรา ถ้าเราวิกฤตเรื่องโควิดใช่ไหมครับเราก็จะพยายาม คือจริงๆแล้วมันมันจะทำได้ยากครับมันทำได้ยากเหมือนกันแต่ว่าเราต้องพยายาม นำจิตนะครับนำจิตเกาะกายก็คือมา คือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเราต้องพยายามนำจิตเกาะกายเราต้องพยายามพิจารณากายให้ได้มากที่สุดในยี่สิบสี่ชั่วโมง อาจจะ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่ ก็เขาเรียกเขาเรียกว่าแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคน ว่าจะปฏิบัติได้มากข้อน้อยได้ได้มากน้อยแค่ไหนขนาดผมอ่ะ ก็ปฏิบัติ ก็ประมาณตอนนี้ผมได้เจ็ดรอบแล้วครับหกเจ็ดรอบแล้ววันนี้ผม คือวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับผมกำหนดให้ได้วันละเก้ารอบ วันละเก้ารอบมันก็คงไม่ถึงห้าชั่วโมงครับ น่าจะเป็นสาม สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อวันอะไรประมาณนะครับ ทีนี้สามอ่าโอเคถ้าได้สามชั่วโมงวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงแสดงว่าผมส่งจิตออกนอก คิดถึงคนอื่นคิดถึงเรื่องอื่นคิดถึงโควิดดูข่าวโน่นโน่นนี่นี่ ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงครับก็เป็นยี่สิบก็เป็นยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่เรามีกิเลสสามตัวราคะโทสะโมหะ แต่สามชั่วโมงที่เราพิจารณากายก็แสดงว่าราคะโทสะโมหะเรามันไม่เกิดในขณะที่เราพิจารณากาย อันนี้ ก็คือผมพยายามที่จะอธิบายแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าทำไมต้องพิจารณากายเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่พิจารณากายครับถ้าเราปฏิบัติธรรมไม่พิจารณากายไม่ได้ครับเพราะธรรมะอยู่ในกายตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเท้าปลายเท้าถึงปลายผมกว้างศอกยาววาหนาคืบครับ ถ้าเราไม่พิจารณากายก็แสดงว่าเราไม่มีอาวุธที่จะไปต่อสู้กับกิเลส การพิจารณากายเป็นการพิจารณาอสุภะเป็นการพิจารณาความไม่สวยไม่งามของร่างกายมันจะทำให้อุปทานขันธ์ห้าความยึดมั่นถือมั่นของตัวลดลง มันจะทำให้ฉันทะราคะความรักตัวเองของเราลดลง เอาไม่รักตัวเองแล้วจะรักใครนั่นแหละครับเราเกิดมาเรารักตัวเองเราต้องพิจารณากายเพื่อที่จะให้เราเบื่อตัวเองเบื่อตัวเองแล้วจะเบื่อคนอื่นราคะโทสะโมหะเราก็จะลดลง ราคะโทสะโมหะเราก็จะลดลง อันนี้เป็นวิธีครับเป็นวิธีที่ พระพุทธองค์ค้นพบ นะพระพุทธองค์ค้นพบในธรรมชาติครับแต่ว่าจริงๆแล้ว มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาครับแต่พระพุทธเจ้าไปค้นพบด้วยบุญบารมีของท่านนะครับ ท่านเป็นผู้ค้นพบ เป็นผู้รู้ก่อนที่เราเป็นผู้รู้ตามครับเหมือนปลูกผักเหมือนที่ผมปลูก สตรอเบอรี่ครับผมก็ไม่เคยปลูกเนาะผมก็ไปดูใน YouTube เป็นผู้รู้ว่าเฮ้ยเขาทำยังไงอะไรประมาณนี้ก็ทำตามการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับเราเป็นผู้รู้ตามพระพุทธเจ้าโดยมีพระสงฆ์ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเราก็รู้ตามพระพุทธ เราก็รู้ตามพระสงฆ์ซึ่งเป็น สัตบุรุษเราอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นขั้นเป็นตอนเนาะเราถึงสามารถที่จะจัดการกับกิเลสได้เราถึงจะสามารถจัดการกับความทุกข์ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะอาจารย์ว่ามีความทุกข์ไหม คือความทุกข์ก็มีครับ คือบางคือบางสิ่งบางอย่างเราก็จะบอกคนอื่นไม่ได้เนาะว่าเราทุกข์อะไรโน่นนี่นั่นแต่ว่าเราสามารถที่จะจัดการกับความทุกข์ได้เราก็จะมีความรู้สึกว่า เรามีอุเบกขาครับอุเบกขาก็คือเรามีการ มี มีการวางเฉยมีการวางเฉยมี มีใจที่เป็นกลางวางเฉยสามารถปลงวางได้ แต่ว่ามันจะต่างกับคนที่ไม่ได้คนที่ไม่ได้พิจารณากายครับคนพิจารณากายเขาจะมีอุเบกขาเนคขมมะครับ อุเบกขาเนคขมมะก็จะเกิดจากการที่เราพิจารณากาย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้พิจารณากายเราก็จะมีอุเบกขาเหมือนกันครับแต่จะเป็นอุเบกขาครองเรือนนะครับก็เหมือนบุคคลทั่วไปที่เราบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายอะไรประมาณนี้ครับทุกคนเกิดมาต้องตายอยู่แล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องความตายอะไรประมาณนี้ครับ อันนั้นเป็นเป็นอุเบกขาครองเรือนเป็นอุเบกขาทั่วไปครับ แต่ว่าถ้าเรามาปฏิบัติธรรมเราจะมีคำว่าอุเบกขาเนคขมมะ เนคขมมะคืออะไรอาจารย์มันเนคขมมะคือการออกจากเหย้าจากเรือนออกจากกิเลสนะครับมาปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ เนาะรายการธรรมะธรรมชาติก็ผมกำลังกำลังเปรียบเทียบการปลูกผัก มันก็จะเกิดออกออกดอกออกผลการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับก็จะเกิดมรรคเกิดผล เมื่อเช้าที่ผมไลฟ์เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนาะการออกกำลังกายก็เปรียบเทียบกับการออกกำลังจิตก็คือการเจริญภาวนาเพื่อที่จะให้จิตใจเราเข้มแข็งต่อสู้กับกิเลส แต่การออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเข้มแข็งมีภูมิต้านทานต่อสู้กับเชื้อโรคนะครับอันนี้การปลูกผักก็เหมือนกันครับการปลูกผักก็มีขั้นมีตอนเราต้องประคบประหงมเราต้องใช้ความเพียรเราถึงเขาถึงจะออกดอกออกผลมาให้เราใช่ไหมครับการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับเราก็ต้องใช้ความเพียร เราก็ต้องใช้ความเพียรในการปฏิบัตินะครับเขาเรียกว่าสัมมาประธานสี่สัมมาวายามะวันนี้รายการธรรมะธรรมชาตินะครับ ก็ นำบรรยากาศมาฝากแล้วก็นำข้อคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมมาด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะครับสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็กำลัง ลุมเล้าเนาะผมก็ขอให้บุญบารมีรักษาธรรมะคุ้มครองกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอ่ะ จากไปด้วยซูกินี่ลูกนี้แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ